เรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในมุมของชาวเกาหลีใต้นะครับว่ามันอาจจะมีบางมุมเฉยๆหรือไม่ที่อยู่ที่ประเทศไทยอาจจะดีกว่าเกาหลีใต้ได้จริงแต่ในส่วนอื่นๆที่เหลือทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเกาหลีใต้เลยเรื่องนี้มันเริ่มมาจากในคลิปวิดีโอของชาวเกาหลีคนหนึ่งครับเขารีวิวชีวิตในประเทศไทยนะเขามาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยก็ในฐานะนักท่องเที่ยวนี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าก็รีวิวว่าระหว่างอยู่ที่ประเทศไทย เธอก็บรรยายไปนะครับว่ามีความรู้สึกว่าระหว่างที่อยู่ที่ประเทศไทยนะเป็นสิ่งที่ดีกว่าในเกาหลีใต้หมดเลยเธอบอกว่าระหว่างที่มาใช้ชีวิตในไทยนะครับคือยังใช้เงินไม่ถึงครึ่งจากที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีเลยโดยสิ่งที่ชาวเกาหลีคนนี้เล่านะครับก็บอกว่าอยู่ไทยเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอาหารแต่อยู่ที่เกาหลีใต้ก็ยังต้องคิดเรื่องของค่าอาหารอยู่เพราะนั่นคือค่าใช้จ่ายใหญ่ๆในการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้เลยและโดยเฉพาะอาหารมื้อพิเศษคุณรู้ไหมตอนที่เรามาถึงที่ประเทศไทยตั้งแต่วันแรกจนผ่านมาสิบวันเนี่ยเราใช้ชีวิตด้วยการทานมื้อพิเศษในทุกๆวันโดยที่เราใช้เงินน้อยกว่าอาหารมื้อหลักในเกาหลีใต้บางมื้อซะอีกซึ่งอาหารในมื้อพิเศษที่ชาวเกาหลีใต้คนนี้หมายถึงนะครับก็คืออาหารที่ไปทานในร้านอาหารแล้วก็สั่งตามเมนูต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคนมาเสิร์ฟนั่นเขาเรียกว่ามื้อพิเศษนะครับถัดมานะครับเธอคนนี้ก็เล่าว่าตอนแรกก็มีความรู้สึกกังวลในเรื่องของการเดินทางเมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแต่ก็พบว่าในกรุงเทพก็มีการเดินทางที่คล้ายๆกับในกรุงโซลเลยนั่นก็คือการเดินทางด้วยรถไฟที่ขับเคลื่อนไปยังโซนต่างๆของตัวเมืองซึ่งก็ทำได้คล้ายๆกับโซลนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของที่พักอาศัยโรงแรมที่เรากำลังพักอยู่ตอนนี้เราจ่ายราคาที่ถูกกว่ากรุงโซลแต่กลับได้พื้นที่และคุณภาพในระดับที่สูงกว่าซะอย่างนั้นตอนนี้ฉันรู้สึกหลงรักที่นี่เข้าไปแล้วดูเหมือนว่าการใช้เงินจำนวนเท่าๆกันพอมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเราจะได้ทุกอย่างกลับมามากกว่ากรุงโซลเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว เรื่องนี้ครับมีคนโต้แย้งนะครับส่วนในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าที่คุณพูดมามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าครองชีพที่ถูกกว่าทั้งนั้น คือพอค่าครองชีพถูกกว่าคุณก็ไปมองว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าแบบนี้คุณไปอยู่ที่อินเดียคุณก็คงมองว่าคุณภาพชีวิตที่อินเดียก็คงดีกว่าเกาหลีใต้ได้สินะสำหรับผมไม่เชื่อและต้องดูภาพรวมทั้งหมดในการใช้ชีวิตด้วยจะไปดูแค่ค่าครองชีพถูกแล้วบอกว่าดีกว่ามันไม่ได้หรอกนะ โดยเจ้าของคลิปนะครับเธอเองก็เข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่า คุณก็เอาไปเปรียบเทียบกับอินเดียไม่ได้เหมือนกัน จะเอาไทยไปเปรียบเทียบกับอินเดียคุณต้องดูบริบทด้วย ในที่นี้ฉันกำลังจะบอกว่าหลายๆสิ่งที่เราคาดหวังแบบที่มีในเกาหลีใต้ในไทยนั้นก็มีด้วยเช่นกันแต่ถ้าถึงขั้นไปเทียบกับอินเดียเลยอินเดียนะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปรับตัวยากจนเกินไปแต่ในไทยฉันเห็นว่าหลายๆอย่างมันคล้ายกับเกาหลีใต้นะวัฒนธรรมการทานปิ้งย่างก็คล้ายๆกับในเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันเผลอๆพวกเขาทำออกมาได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำในราคาที่ถูกกว่าฉันเห็นคนที่นี่นะได้ทานของอร่อยๆกันทุกวันโดยที่พวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ทีนี้คุณกลับไปดูที่เกาหลีใต้สิ ที่เกาหลีใต้บางทีการจะทานปิ้งย่าง ดูเหมือนจะเป็นมื้อพิเศษที่นานๆจะได้ทานครั้ง แต่คนไทยพวกเขาเล่นทานกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่ฉันได้ยินมาระหว่างที่เดินทางอยู่ที่นี่นะ แล้วก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าร้านอาหารประเภททานไม่อั้นแบบบุฟเฟ่มีให้เห็นโดยทั่วไปในราคาที่ต่ำมากๆ ที่เกาหลีใต้เนี่ยก็ทำแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะ คือเมืองไทยเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นสวรรค์ของอาหารเลยแหละ แต่นั่นคือสิ่งที่ฉันเห็นมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไร ขณะที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ชาวเกาหลีใต้อีกคนก็บอกว่า ผมจะเห็นด้วยกับคุณเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ก็คือเรื่องของที่พักอาศัยที่คุณจะได้รับกว้างขวางมากกว่า นั่นคือเรื่องจริงเลย เพราะว่าที่พักอาศัยในกรุงโซลนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า มีต้นทุนที่สูงกว่า และราคาอสังหาริมทรัพย์ก็สูงกว่าด้วย ดังนั้นแปลว่าอยู่ในกรุงเทพก็มีโอกาสจะได้ที่พักในคุณภาพที่ดีกว่าได้ ซึ่งผมก็เห็นด้วยในส่วนนี้ แต่นอกจากนั้นแล้วผมคิดว่าในเกาหลีใต้น่าจะดีกว่าหมดเลย ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ เขาบอกนะครับว่าผมเคยไปมาแล้วกรุงเทพมหานครของไทยเนี่ย Bangkok Thailand ใช่ไหม ที่นั่นน่ะผมคิดว่าคงจะเทียบได้แค่ระดับเมืองรองๆของเกาหลีใต้เท่านั้น เทียบกับปูซานผมยังคิดหนักเลยว่าเทียบกับปูซานได้หรือไม่ ผมคิดว่าปูซานของเกาหลีใต้น่าจะน่าอยู่มากกว่ากรุงเทพอีกนะ คือถ้าเกาหลีใต้ไม่ได้ดีไปกว่าเมืองไทยจริง ป่านนี้คนไทยเองก็คงไม่มาทำงานในเกาหลีใต้กันหรอก เห็นได้ชัดเลยว่าแม้แต่คนไทยก็ยังอยากมาอยู่ที่เกาหลีใต้ เรื่องนี้มีการโต้แย้งกันต่อนะครับว่าคนไทยเนี่ยพวกเขาต้องการที่จะมาทำงานในเกาหลีใต้เพื่อค่าแรงที่สูงกว่าเท่านั้น แต่การตอบว่าเมืองไหนมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้มากกว่ากันโดยเฉพาะเรื่องของส่วนบุคคล อาหารการกินที่พักอาศัย ซึ่งเป็นสิ่งพื้นฐานเลย ผมคิดว่าเธอก็ไม่ได้พูดผิดอะไรมากนักนะ หากจะบอกว่าเป็นกรุงเทพยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเปรียบเทียบกับคนที่ระดับรายได้เท่าเท่ากัน คุณเปรียบเทียบดูได้เลยว่าจะเทียบกับคนที่อยู่ในปูซานหรือกรุงโซลระดับรายได้เท่ากัน แต่ทีนี้ไปอยู่ที่กรุงเทพผมก็คงต้องบอกได้เลยว่าชีวิตนั้นดีกว่ามาก จากที่อยู่ในห้องเช่าเล็กๆที่เปิดไปแล้วก็เจอห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน มีห้องครัวเล็กๆ แล้วก็โต๊ะนั่งกินข้าวแค่นั้น แต่ถ้าไปที่กรุงเทพกับห้องประมาณนี้ คุณจะได้มากกว่า คุณอาจจะได้สองห้องนอน มีห้องโถงต้อนรับแขกอย่างดีอีกต่างหาก นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเกี่ยวกับที่พักอาศัยในกรุงเทพนะ มันจะเป็นเช่นนั้นเลยถ้าคุณมองในมิตินี้ ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าคือมันก็แน่ชัดไงว่าในประเทศไทยนะแค่จะดีกว่าในเกาหลีใต้เพียงในบางมุมมองเท่านั้น แต่ทีนี้ผมอยากให้คุณมองในมุมมองของเวลาที่คุณเจ็บป่วยขึ้นมา ระหว่างอยู่ที่เกาหลีใต้กับระหว่างอยู่ที่ไทย คุณคิดว่าที่ไหนจะดีกว่ากันล่ะสำหรับผมคำตอบมันแน่ชัดอยู่แล้วว่า ระบบการรักษาระบบสาธารณสุขในเกาหลีใต้นั้นเหนือกว่าไทยหลายเท่าตัวมากๆ จะมาบอกว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วอยู่ไทยดีกว่าก็คงจะไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาแสดงความเห็นก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไทยแทบจะเอาอะไรมาโต้แย้งไม่ได้เลยทีเดียว เพราะระบบสาธารณสุขของเกาหลีใต้นั้นแทบจะเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชีย และของประเทศไทยล่ะอยู่ส่วนไหน ซึ่งเรื่องนี้ยังมีคนมาโต้แย้งให้ไทยอยู่นะครับ ชาวเกาหลีใต้ที่เขารู้จักเมืองไทยจริงๆนะเขาก็มาแสดงความเห็นกันนะครับว่า แม้ว่าระบบสาธารณสุขของไทยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ perfect แบบที่เกาหลีใต้เป็นไม่ได้มีโรงพยาบาลที่มาจากภาครัฐที่เป็นมาตรฐานสูงๆอยู่ทั่วประเทศแบบที่เห็นในเกาหลีใต้แบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะ ถ้าคุณไปในฐานะคนเกาหลีใต้แล้วไปอยู่ไทย ผมเชื่อว่าคุณจะได้อยู่ในโรงพยาบาลที่ดีมากกว่าในเกาหลีใต้ เรื่องนี้อาจจะขัดกับความเข้าใจพื้นฐาน แน่นอนว่าเราเชื่อว่าโรงพยาบาลของเราน่าจะดีสุดๆแล้วใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ เจ็บป่วยขึ้นมารักษาที่เกาหลีใต้ก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยและมั่นใจได้ แต่คุณก็ประเมินเมืองไทยน้อยเกินไปนะ เมืองไทยไม่ใช่ว่าจะไม่มี สมมุติว่าคุณใช้ค่าใช้จ่ายในระดับใกล้เคียงกัน ในไทยคุณจะได้บริการที่ดีกว่า ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณจะเปรียบเทียบโรงพยาบาลเอกชน กับราคาเท่าๆกัน พอคุณไปอยู่ที่เมืองไทย คุณลองเสิร์ชคำว่าการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ดู แล้วคุณจะเข้าใจสิ่งนี้ และการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ในไทยแลนด์ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณเห็นภาพมากขึ้น คือถึงแม้ว่าระบบสาธารณสุขของไทยที่มีให้กับผู้คนในประเทศอาจจะไม่ได้ดีเท่าเกาหลีใต้นะ แต่สิ่งที่มีหรือสิ่งที่ตีตลาดนักท่องเที่ยวที่มารักษาตัว ชาวต่างชาติจากทั่วโลกที่เดินทางมารักษาตัว ประเทศไทยไม่ได้เป็นรองเกาหลีใต้เลย จะเห็นได้ว่ามีผู้คนมากมายที่เดินทางจากทั่วโลกมาใช้ชีวิตในประเทศไทยระหว่างการรักษาตัว พวกเขาอยู่ในมาตรฐานโรงพยาบาลที่สูง และถ้าเทียบราคาเท่าๆกันกับในเกาหลีใต้ในโรงพยาบาลเอกชน ก็คงต้องบอกว่าในไทยนั้นดียิ่งกว่า และผมคิดว่านี่คือโรงพยาบาลที่นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติส่วนใหญ่ใช้บริการกัน และคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าคุณไปอยู่ที่เมืองไทย คุณได้บริการที่ดีกว่าในเกาหลีใต้แน่นอน โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณจะบอกว่าส่วนที่ดีกว่าก็คือภาคของการบริการอย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นโรคที่รักษาได้ยากๆล่ะในเมืองไทยจะสามารถมั่นใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ที่คุณพูดมาก็มีส่วนที่ถูกนะ เพราะว่าในไทยค่าแรงก็ถูก อะไรๆก็ถูกไปหมด แน่นอนในภาคของการบริการพวกเขาต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว พวกเขาสามารถจ้างคนมาคอยบริการให้กับคุณแม้กระทั่งการเข้าโรงพยาบาลแบบนั้นก็ทำได้ แต่ในเกาหลีใต้มันทำไม่ค่อยได้ จะให้คนมารุมดูแลให้ความช่วยเหลือระหว่างเจ็บป่วย แบบในไทย แบบนั้นเกาหลีใต้ทำไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแน่นอน เพราะค่าแรงที่สูงกว่ามากๆ ยกเว้นก็แต่คุณจะมีเงินมากมายที่จะจ้างพยาบาลเพิ่มเติมได้ ขณะที่คอมเมนต์ของคนที่พูดถึงเรื่องของอพาร์ตเมนต์นะครับระหว่างทางฝั่งเกาหลีใต้กับทางฝั่งไทย โดยก็มีการให้ความเห็นกันนะครับว่า มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะถ้าจะใช้ระดับรายได้เท่าๆกัน ถ้าคุณเป็นคนทั่วๆไปอยู่ในเกาหลีใต้เลย คุณใช้ชีวิตในเกาหลีใต้เราก็ทราบกันดีและเราอย่าโกหกกันเลยอพาร์ตเมนต์ของเราต่างมีพื้นที่ที่จำกัด ถ้าเราอยู่ใจกลางเมืองอพาร์ตเมนต์ของเรานะพื้นที่เล็กมากๆ หรือบางทีได้ถึงขั้นที่ว่าเป็นห้องขนาดเล็กเลย มันเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ไม่ได้หรอก มันเรียกว่าเป็นห้องมากกว่า แต่ถ้าว่าในเมืองไทยเราจะเห็นกันได้ชัดเลย เอาแค่เราไปเที่ยวแค่ช่วงเวลาไม่กี่วัน หรือแม้แต่ผมเองก็เคยสำรวจราคาที่พักอาศัยในไทยด้วยเช่นกันนะ ราคากับเท่าๆที่ผมจ่ายในกรุงโซลน่ะ ผมได้อยู่บ้านหลังใหญ่เลยทีเดียว คุณจะเหลือเชื่อมากๆว่ามีบ้านเดี่ยวให้ผมด้วย ในราคาที่ผมจ่ายให้กับอพาร์ตเมนต์ในกรุงโซล มันเหลือเชื่อมาก ทีนี้ถ้าจะพูดถึงด้านของความสะดวกสบาย ความสบายในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับด้านที่อยู่อาศัย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยให้คุณได้มากกว่า คุณคุ้มค่าได้มากกว่า ได้บ้านหลังใหญ่กว่า ไม่ใช่แค่อพาร์ตเมนต์หรือแม้แต่ห้องเล็กๆ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า เรื่องของอาหารก็ด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าเจ้าของคลิปพูดถูกนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัยประเทศไทยดีกว่าหมดเลย ไม่ใช่นั้นคนไทยมาทำงานในเกาหลีใต้พวกเขาจะหอบเงินกลับประเทศเข้าไปเหรอ น้อยคนนักเลยนะที่พวกเขาจะอยู่เกาหลีใต้ต่อ พวกเขามาหาเงินเพื่อกลับไปอยู่บนสวรรค์ในประเทศตนเองชัดๆ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็เหมือนกับว่าจะตลกกับคอมเมนต์เมื่อกี้นะว่า คือคนไทยเนี่ยก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าผมอยู่ประเทศนั้นนะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามขนาดนั้น มีทะเลที่สวยกว่าเกาหลีใต้มาก ผมเองก็คงจะเก็บเงินจากเกาหลีใต้นี่แหละ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าอย่างผมเองตอนนี้นะผมไม่สามารถที่ไปอยู่เมืองไทยได้นะ เพราะผมจำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกวันที่กรุงโซล เป็นอะไรที่ผมอยากออกจากวงจรนี้จริงๆ ผมอยากเก็บเงินให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไปอยู่ที่เมืองไทยซะให้มันจบๆไป ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกว่านั่นแสดงให้เห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่อยู่ในกรุงโซลอย่างแท้จริง คุณเป็นคนรายได้กลางๆ หรือไม่ก็คนรายได้น้อยที่อยู่ในกรุงโซลจริงๆ ส่วนคนที่บอกว่าเกาหลีใต้ดีกว่า ผมเห็นว่ามีแต่คนที่มั่งคั่งร่ำรวยทั้งนั้น ส่วนคนธรรมดาไม่มีใครบอกว่าอยู่ที่โซลหรือเกาหลีใต้ดีหรอกนะ ขณะที่ชาวเกาหลีใต้อีกคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะว่า ตอนที่ผมไปที่ประเทศไทย ผมได้สังเกตวิถีชีวิตของผู้คนในกรุงเทพ ผมได้พักที่นั่นหลายคืนมากๆ ผมได้ออกมาแฮงเอาท์มาสำรวจชีวิตยามค่ำคืนในกรุงเทพ ผมเห็นอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้คนที่ทำงานอยู่ในเมืองแห่งนี้เนี่ย สิ่งที่แตกต่างไปจากกรุงโซลเลยนะก็คือ พวกเขามีความสนุกสนานกับชีวิตมากกว่า พวกเขามีเวลาส่วนตัวในการใช้ชีวิตที่มากกว่า ตัดภาพกลับไปที่กรุงโซลสิ คุณจะเห็นคนมากมาย อาจจะทำงานแล้วก็เพิ่งเลิกโผล่ออกมาก็กลางดึกแล้ว แต่ทั้งที่เข้างานตั้งแต่เช้า พวกเขามีหน้าที่กลับไปที่ห้องเล็กๆ หรือไม่ก็อพาร์ตเมนต์เล็กๆของพวกเขา แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนแล้วก็ตื่นเช้าในวันถัดไป นานๆทีถึงจะมีวันหยุดออกไปผ่อนคลายออกไปสังสรรค์ แต่ผมมาเห็นบรรยากาศโดยรวมในกรุงเทพ เหมือนกับว่าสีสันของตัวเมือง มันไม่เหมือนเมืองของผู้คนที่เอาแต่ทำงานอย่างเดียว แต่เป็นเมืองที่ผู้คนออกมากินข้าวข้างทาง ออกมาใช้ชีวิต ออกมากินเที่ยวกันอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าในกรุงโซลจะมีแบบนี้นะ แต่นั่นเป็นผลจากการที่มีประชากรเยอะและมีภาพแบบนั้นให้เห็นเฉยๆแต่ผมรู้สึกว่าในกรุงเทพเยอะกว่ามากๆ เรื่องนี้ครับมีคนโต้แย้งด้วยเช่นกันนะครับ โดยทางฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็บอกว่า คุณอย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่ากรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกด้วย ในมุมมองที่คุณไปเห็นก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แน่นอนว่ามีชาวต่างชาติมากมาย และในมุมที่คุณเห็นก็อาจจะเป็นในมุมของคนที่เข้ามาเที่ยวในเมืองแห่งนี้ด้วย อาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานในชีวิตประจำวันก็เป็นได้นะ แต่พอเป็นในกรุงโซลคุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม แล้วก็เห็นว่าคนทำงานอยู่ในโซนไหนกัน ก็เลยเห็นว่าชีวิตในกรุงโซลมันดูน่าเบื่อมากกว่าก็เท่านั้น แต่ว่าคนที่เห็นด้วยกับเจ้าของคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีด้วยเช่นกันนะก็บอกว่าแต่กรุงเทพมีชีวิตชีวามากกว่าจริงๆปัจจัยหนึ่งคาดเดาได้เลยว่าน่าจะมาจากการที่ค่าครองชีพที่ถูกกว่าด้วยแหละ ประเด็นคือผมเห็นว่าผู้คนออกมากินข้าวนอกบ้านนี่เป็นเรื่องธรรมดาปกติมากๆทุกๆเย็นผมจะเห็นผู้คนนั่งอยู่ที่ร้านอาหารที่ใดสักแห่งและก็เป็นแบบนั้นอยู่ถนนตลอดสายเลยทีเดียวไม่ว่าจะขับไปในส่วนไหนของเมืองก็มีคนนั่งกินข้าวในร้านอาหารเต็มไปหมดมันดูคึกคักมากๆอย่างไรก็ตามรายได้ของคนทั่วๆไปในกรุงโซลบางทีต้องทำกับข้าวกินเองกันอยู่เลยส่วนการไปกินที่ร้านอาหารดูเหมือนจะเป็นมื้อพิเศษไปแล้วเพราะร้านอาหารในกรุงโซลนับวันก็ยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆสตรีทฟู้ดก็กินไม่ได้ในชีวิตประจำวันขนาดนั้นแต่ไปดูที่กรุงเทพสิเรียกได้ว่าจะซื้อแบบไม่คิดว่าเงินเหลือเท่าไหร่ก็ยังซื้อได้เลย ขณะที่ชาวเกาหลีใต้อีกคนครับบอกว่ามันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะนะแต่ผมคิดว่าอิสระแบบนั้นมันไม่น่าจะเหมาะกับชีวิตของการทำงานถ้ามองในเชิงประสิทธิภาพคุณจะเห็นว่ากรุงโซลมีเศรษฐกิจที่เติบโตได้มากกว่าเพราะอะไรล่ะก็เพราะผู้คนโดยเฉลี่ยหรือโดยรวมทั้งหมดน่ะจริงจังและเอาจริงเอาจังกับงาน แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะทำให้แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเลยเพราะทำงานกันอย่างหนักมากๆวัฒนธรรมการทำงานของเกาหลีใต้หนักแต่ถ้าว่านั่นคือผลลัพธ์ของเศรษฐกิจคำตอบมันชัดดีนี่ ซึ่งก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าแต่ถ้ามองในมุมมองของชีวิตในระดับบุคคลคือถ้าคุณไม่มองเรื่องของเศรษฐกิจนะ มาแสดงให้เห็นว่าชีวิตระดับบุคคลการเป็นคนแล้วไปอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ดูเหมือนจะมีอิสระการพักผ่อนแล้วก็ออกไปเข้าสังคมได้มากกว่า จะเห็นได้จากสถานที่กินเที่ยวที่มีอยู่อย่างมากมายหลากหลายคือถ้าไม่ได้มีลูกค้าเยอะก็คงไม่มีมากมายหลากหลายขนาดนั้น มันเห็นได้ชัดเลยว่าตอนที่ผมไปกรุงเทพนะผู้คนนิยมที่จะออกไปใช้เวลาพักผ่อนแล้วก็มีเวลาที่จะพักผ่อนได้ไม่ใช่แค่ทุกสัปดาห์แต่เป็นทุกวันได้เลยทีเดียวเห็นได้ชัดว่าในตัวเมืองแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่ผ่อนคลายมากกว่าอย่างไรก็ตามวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้นมากๆในกรุงโซลคุณอาจจะเห็นดีเห็นงามในช่วงแรกๆนะพอผ่านไปคุณก็เหมือนเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในระบบก็แค่นั้นและเพิ่งจะมานึกได้ในภายหลังซะด้วยซ้ำว่าคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตด้วยเช่นกันและการอยู่ที่กรุงเทพดูเหมือนผู้คนจะใช้ชีวิตไปด้วยและทำงานไปด้วยได้อย่างลงตัวมากกว่าซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นประเด็นอะไรทำไมเขาถึงมามีคอมเมนต์โต้แย้งกันตลอดเลยนะครับอย่างในคอมเมนต์นี้ก็ยังมีคนมาโต้แย้งอีกนะคือเหมือนว่าชาวเกาหลีใต้ บางส่วนเขาก็มีความชาตินิยมหรือว่ารักประเทศตนเองมากๆเลยนะก็คือไม่ได้มองว่าที่อื่นจะดีกว่าในมิติไหนเลยนะครับอย่างในความเห็นนี้นะครับก็ยังมาบอกอีกนะครับว่าแต่การที่คนในกรุงโซลโดยทั่วไปทำงานกันอย่างหนักทำงานกันอย่างเข้มข้นนั่นก็ส่งผลไปถึงตัวเมืองที่ดีกว่าด้วยนะสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมากมายหรือแม้แต่เทคโนโลยีใหม่ๆที่คิดค้นขึ้นมา Smart City สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เกิดจากการที่มีคนทำงานหนักนี่แหละและถ้าคุณเป็นคนที่คาดหวังชีวิตที่ทำงานอย่างประสบความสำเร็จอยู่ที่เกาหลีใต้น่าจะให้คุณได้มากกว่าแม้ว่าคุณจะบอกว่าเราจะได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆก็ตามแทนที่จะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ไหนสักที่ในประเทศไทย โอ้โห แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เห็นด้วยกับชาวเกาหลีใต้ในมุมมองไหน อย่าลืมมาฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้ มาติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ หรือถ้าอยากรับชมต่อเลยเลือกหัวข้อที่สนใจในช่องของผมได้นะครับ เคยเล่าไปหลากหลายพันหัวข้อแล้วนะ ท่านผู้ชมสามารถเลือกดูต่อได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ